สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สบายดี FC ที่เคารพฮักทุกๆท่าน มาพ้อกันเด้อคือเก่าพี่น้อง กับช่องสาวบัวไลไกลถิ่นพี่น้อง หลังจากบ่ได้พ้อกันตั้งแต่โดน 4 5 6 มื้อเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากมันยากหลายพี่น้อง ยากทั้งเกี่ยวข้าวทั้งปั่นข้าว หลายอย่าง ฝนกะตกรินพี่น้องเนี่ย ฝนตกรินเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
กินอ้อย
ฮะ กินอ้อย กินอ้อย
กินอ้อยปบฝน
ฝนตกรินน้ำโหงพี่น้อง พี่น้อง
มาให้มัดข้าวฝนตก
น้ำโหง ว่าสิเอาข้าวขึ้นเล้า เอาเฟืองใส่ซะก่อนเด้อ เฟืองใส่ซะ น่ะเปียกบ่ได้ เมื่อคืนนี้ปั่นข้าวแล้วก็ปะไว้ ปะไว้ฮอดบ่ได้อันนั้นซ้ำ บ่ได้ขน ว่าสิมาขนตอนเช้า สบายดีพี่น้อง เมื่อคืนนี้ปั่นข้าวค่ะ บ่ได้อันถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยาก <laughs> ยากขนๆ ยากหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปปั่นข้าวหากะมา แล้วก็สิมาขนข้าวเจ้าของขึ้นเล้า หากบ่ได้เทดอก เพราะว่าข้าวขาว ข้าวหอมก็เลยสิเอาไว้กิน ข้าวหอมเลยว่า เขาก็พอเจอว่าสิเอาไว้กินว่าซะ สิเอาขึ้นเล้าซื่อๆ เอา สิเอา ว่าสิเอาขึ้นเล้าซื่อๆ แบบเอาขึ้นแบบเป็นกระสอบ บ่ต้องเทนะพี่น้อง ข้าวขาว ข้าวหอม เพิ่นว่าบ่ให้เท
เซาแล้วฝน
เซาแล้วเด้ เซาจากนั้นก็ตกมาอีก เดี๋ยวสิขนข้าวขึ้นเล้า ทั้งสิขนข้าว เพื่อสิแล้วพี่น้อง ฝนก็รินลงมา ฝนตกริน ฝนริน โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักแนวเฮ็ด ข้าวก็เกี่ยวแล้วแหละ จ้างสารพัดเลย จ้างก็จ้างวันละ 200 พี่น้องเอ้ย จ้างคน จ้างคนวันนั้น จ้างเกี่ยววัน 200 จ้างทั้งเกี่ยวทั้งขน จ้างน้องตัวเองเนี่ย จ้างแต่น้องเจ้าของ จ้างเขาแล้วแหละ แล้วก็เลยให้เขามาเปลี่ยน มาซอย เอาเงินให้เขา ไปปั่นข้าวกันนี้ฝนพี่น้องเอ้ย แถมเจ้าของ ข้าวเจ้าของกัน ฝนสิตกฮำ เจ้ามัดยังบ่ทันได้แหละบ่
มันก็
บ่ได้ลงคลิปแต่เหิงแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เนื่องจากบ่มีเวลา หาเวลาสิถ่ายคลิปก็ยากยาก จ้ะ ขนข้าวพี่น้อง มัดข้าวขนข้าว หยังยังบ่ทันได้มัด เพิ่นหากะมัดได้น้อยหนึ่ง แล้วพัดฝนตกลงมา ฝนตกลงมาใส่ ขนข้าวขึ้นเล้า ได้จักสอบก็เฮ้ย อันปั่นเมื่อคืนนี่ 30 สอบบ่ ได้ 30 สอบเมื่อคืน ปั่นรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วเบิดเลย ปีนี้ข้าวตายหลายก็เลยลุบ ได้ข้าวบ่หลาย กระสอบบ่อยากดีเท่าใดกระสอบ ข้าวขาว ตัวนี้ข้าวขาวข้าวหอม ก็เลยบ่ได้ถอกใส่เล้า เอาขึ้นเล้าอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถอก ปาตะคากระสอบไปเลย บัดเวลาอยากไปสีกินก็ยกไปเลย แต่ละมื้อเฮาบ่อยู่บ่ได้เซาพี่น้อง เฮาก็สิมื้อนี้เฮาก็สิได้พักแหน่ มื้อนี้เป็นวันพระ วันพระใหญ่มื้อนี้ เฮาก็สิได้มีเวลาพักแหน่ แต่ละมื้อน่ะก็มีแต่ไปกับไป ไปกับไป มาแล้วก็ขนข้าวเจ้าของ เวลาสิถ่ายคลิปก็ยังบ่มี โอ้ย อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ฮอดบ่มีเวลาซ้ำพี่น้องเอ้ย
สอบดี
กำลังขนขึ้นรถ จะเอาขึ้นเล้า 15 สอบก็พอแหละ ใส่ 15 สอบไปเลย ฝนกับฝน อุ้ย ฝนกับฝน ฝนก็ตกบ่จักยาม ได้บ่ 15 สอบ ເຂົ້າໂຕນີ້ຫາກະປີແລກ ປີທຳອິດທີ່ເອົາມາໃສ່ ໄປປັ່ນເຂົ້າ ເຂົາເຈົ້າເຫັນເຂົ້າເຂົາເຈົ້າງາມ ມັนหอม ແລ້ວເອົາມາ ດຽວຊິເອົາໄວ້ກິນບາດ 30 สอบ ໃສ່ໄດ້ບໍ່ 15 สอบ เต็มรถแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังสิขนเมือเล้า ขนขึ้นเล้า ปะพี่น้อง เบิ่งตอนขนบัด ฝนก็ยิๆๆๆ เปียกหมดเลย ฝนตกริน บ่แม่นยามฝนเด้พี่น้อง แต่หากฝนตก ตกบ่จักยาม ตกบ่จักยาม ไปพี่น้อง ไป ฮอดเล้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้าดโถเก็บไข่ไปต้มเด้อ
หึ
เก็บไข่ไปต้มเด้อ
ไข่ยัง
ไข่ไก่
ไม่ใส่
เต็มซานเหล้า
ว้าว ไก่จักหน่วยอะนะ ไข่ไก่ เพิ่นขึ้นมากินแล้วเพิ่นมาไข่เพิ่นแท้นี่เนาะ
ขึ้นมาหาไข่มันมีหมองไข่
ไก่ก็มาไข่ใส่ในเล้านี่นะสองหน่วยพู้น เขาในเล้าเบิ่งก่อนนี่กะพอบ่เต็มพอเล้าซ้ำพี่น้องเอ้ยปีนี้นะรูปแห้งเอามาเก็บเอาไข่นี่ลูกนี่ไข่ไก่
ฟังหน่อยนะ
ขนเขาขึ้นเล้าฝนกระตกเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยตกรินเรียบร้อยพี่น้องเสร็จรอบแรกเดี๋ยวรอบสองผมยังไปเอายังไม่ทันได้แล้วแล้วรอบสองยังแต่แล้วค่ะดอกเอ้ยทางได้ฝนก็มาเลยฝนก็ลิ่นไหมเลยมัดเข่าก่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยพอพอแล้วซ้ำฝนตกแห้งก่อนเสียงฝนตกกูคุมไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งขนาด โอ้ ว่าแนวใดซะนะ ขาวหุ่งเลยฝนก็ดี โอ้ ฝนตกหำ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี พี่น้องเอ้ย ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง สบายดี